สวัสดีค่ะ อีสานบ้านนามาแล้วจ้าพี่น้อง อีสานบ้านนาพาเฮ็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากผัดกะเพราเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เขาเอิ้นเห็ดอีหยังบ่ ดอกใหญ่ๆ เห็ดโคนหรือเห็ดอีหยังนี่แหละเนาะพี่น้อง เห็ดญี่ปุ่นนั่นแหละ ไปจ้ะ ไปผัดกะเพราเห็ดกัน กะเพรา อันนี้อีสานบ้านนาพาเฮ็ด คือมีกะเพราที่เฮาปลูกเอาเองนะจ๊ะพี่น้อง ปลูกเอาเอง คือมันมีหลาย เพราะว่าหน้าฝนเนาะจ้ะเนาะ หน้าฝนมันมีหลายแล้วเฮาก็เลยเก็บมาไว้ ก่อนที่มันจะแก่หรือว่าเป็นดอกถิ่มจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง อีสานบ้านนาพาเฮ็ดก็เลยเอามาลวกแล้วก็เอาเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาเฮาอยากกินผัดกะเพรา เวลาใดเฮาก็เอาออกมาเฮ็ดได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้า ไปเฮ็ดกัน น้องจ้า ผัดกะเพราเห็ดเฮาเฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังมากมาย ผัดกะเพราเจเด้อจ้าพี่น้องจ้า กะเพราเจ ใส่น้ำมันพืชเด้อจ้ะ บักพริก พริกแดงเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เฮาตำ เอาง่ายๆ ผัดง่ายๆ กินง่ายๆ เอาอาหาร วัตถุดิบเอาตามที่เฮามีอยู่ในตู้เย็น แล้วเฮามาดัดแปลงเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ช่วงโควิด เห็ดลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า อีสานบ้านนาพาเฮ็ดมักหั่นแบบนี้นะจ๊ะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ ชอบใครชอบมัน ใส่ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วหวานเนาะจ้ะพี่น้อง กะเพรา ง่ายๆ ผงนัวเจจ้ะ ผงซุปผักเจฟ้าไพรล่ะพี่น้อง ใส่น้อยๆ อย่าฟ้าวใส่หลาย มันสิเค็ม เพิ่นสิว่ารสเกลือล้นทับ เพิ่นสิว่าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำใส่ไว้ก่อน เห็ดบ่สุกยากดอกพี่น้อง โอ้ย ขอโทษนั่น มาแล้วตัว ไปกินพริก โอ้ย ขอโทษขออภัย <coughs> ผัดเห็ดให้มันสุกก่อนนะพี่น้อง เพิ่นมานะ ปวดแล้วแม่ล่ะ โอ้ ขอโทษนะพี่น้องเอ้ย เสียงดูด ตัวดูด ไอ้เครื่องดูดอากาศ ดูดกลิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เพิ่นมา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดสุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ พริก พริก โอเค เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เมนูง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ผัดกะเพราเห็ด เห็ดอิหยังก็ผัดได้เบิดละจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อันนี้มาอัปเดต ย้านพี่น้องรอคอยโดน ก็เลยเฮ็ดเมนูง่ายๆ ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ